พี่ก้าห้ามหยิบนะ
สี่แล้วกัน
พี่โชว์
เราได้กันเลยเนี่ย จะได้แฟนคลับก็จะได้เห็นอ่ะ
นี่ไง อยู่ข้างเดียวกัน เจมส์เจมส์
ถอยหลังคนละก้าวเลยครับ
น้องแอนตรงนั้นที่ก็มีนะเดี๋ยวเขามีน้องแอน
เจมมาอยู่ข้างไม่อยู่ข้างนี้ดีกว่าไหมมันไม่ balance ป่ะตอนเนี้ยเจม
โคตรจะรักกัน แม่เพิ่งมาแม่เพิ่งได้ชุดลูก
พี่แพทขยับนิดนึงลูก เออ นั่นแหละ
มันไม่ balance วะไม่ balance
โอเคอาชิดกันหน่อยนะ
เพราะ
ว่าฝั่งนั้นมัน
สี่
โอเคกล้องนั้นนะมาหนึ่งสองสาม
มองกล้องพี่ต้นน้ำเขากล้องนี้นะทุกคน
กล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกทีนะหนึ่งสองสาม
มา
ขอขอ
ถึงก็เปียกเลยจ้ะ
โอเคมาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ฉันอยู่ข้างหลังฉันเป็นแค่นี้ใช่ไหมถ่ายหน้าหรือตีมันดี
โอเคหนึ่งสองสาม
ฉันอยู่ซ้อนที่หนึ่ง
สี่รูปต้องได้สักรูปได้ไหมเรียบร้อย อ่ะพี่แพทพักก่อนเลย
มาโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอแล้วตั้งเผื่อนะโอเค โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเค
อ่ะโอเคพี่ขออนุญาตแพทพักนะ โคตรแมน
คุยจุ้งจิ้งอะไรฉันได้เอาหมดอะตอนเนี้ย ฟุตฉันยังได้ไม่ถึงห้านาทีเลยได้เอาหมดอะ ไปโน่น
เชียวหนูไม่ค่ะ
ฉันต้องได้ฟุตเพราะฉันเพิ่งมา จึง
อ่าหนึ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม ตั้งนะโอเคหนึ่งสอง
ถ่ายรูปตรงนี้สักสองรูป
โอเค
อุ้ยอุ้ยไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเอาสี่คน อยากได้รูปปกเล็ก เขียนเหรอ
ดีมาแล้ว
สมัยเนี้ย แต่ที
แต่ดีว่าที่ ตอนนั้นนั่งถ่ายยังไงวะ มีหน้าด้วย
ขอแถวหน้าด้วยนะคะ
แบ่งแบ่งเป็นสองแถว
ทีมงานนอนใช่ทีมงานนอน